พอได้ฟังคำว่าคนรุ่นใหม่บวกกับใสสะอาดแล้ว ดิฉันจึงนึกถึงคำหนึ่งที่ว่าเด็กคืออนาคตของชาติค่ะ คนรุ่นใหม่ก็คือเด็กในตอนนี้ที่มีความใสสะอาด ถ้าเปรียบก็คงเหมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้ว พร้อมรับสิ่งใหม่ๆเสมอ หากแต่สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ก็ควรคิดพิจารณาให้รอบคอบด้วยใจที่ใสสะอาดเสียก่อน เช่นเดียวกับคำว่ารักชาติด้วยสมอง เพราะคนรุ่นใหม่นั้นย่อมมีความคิดใหม่ๆแตกต่างกันออกไป แต่จะดีกว่าหรือไม่ หากเราคิดในทางวัฒนะ คือการคิดในสิ่งที่ดี เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ส่วนรวม และชาติบ้านเมือง ดังนั้นเราคนไทย เราควรหันมาปรองดองกัน พัฒนาคนรุ่นใหม่ที่จะเป็นอนาคตของชาติ พัฒนาชาติบ้านเมือง ด้วยการคิดในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ และทำในสิ่งที่ดีมีประโยชน์ เพื่อชาติบ้านเมืองของเรา ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ได้ทรงตรัสว่า เด็กคืออนาคตของชาติ ควรได้รับการอบรมบ่มนิสัย ให้เป็นพลเมืองดี มีศีลธรรม เคารพต่อบทกฎหมาย เมื่อเติบใหญ่ พลเมืองของประเทศก็จะมีแต่คนดี และประเทศจะเจริญก้าวหน้าต่อไปได้